นาฬิกาไหม
มาอีกแล้ว
อะไร
ผี
อะไรอะเฮ้ยโอ้โหมัน
เฮ้ยโอ้โห
ตัว
มาเป็นตัวเป็นตน
ว้าวิ่งมาแล้ว
แสดงว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
เฮ้ยอะไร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 
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่แป้งรวมแก๊งกับเพื่อนๆ มาล่าท้าผีในเกม Demonologist นั่นเอง
วู้ฮู้
น้องแมว แมว
อุ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะเราเลี้ยงแมวนะไม่ได้เลี้ยงหมา
เฮ้ยใครเห่า
เฮ้ย วันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปในบ้านผีสุดหลอน จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่หลอนกว่า Phasmophobia นะคะ เพราะว่าผีในเกมนี้มันจะเป็นแบบไม่ใช่ผีแบบผูกคอ ผีปีศาจอะไร แต่มันคือผีที่มาจากนรกอเวจีปลอยเปรต
โอ้โหปอนเปลี่ยนด้วยนะ
แต่มันพบธรรมชาติ
ใช่ สวัสดีแม
ใช่
วสวัสดีเพื่อน
นี่ชื่อ มันชื่อเสือมันชื่อเสือ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อไอเสือเหรอไอเสือ
เสือ
เฮ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สวัสดี
เฮ้ยขออ้อนหน่อยเว้ยมันเกาะขาจุ๊บแจงด้วยอะ
อ่อนเออ มันงุ้มงุ้มอ่ะ
โคตรน่ารักอ่ะ
อ่าเป็นไงล่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ และจะบอกว่ากิมมิคของเกมนี้นะ
ส้มส้ม
นอกจากที่พวกเราจะล่าท้าผีกันอย่างสนุกสนานแล้ว มันยังมีคำสั่งครับผม นี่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 มาดูที่โต๊ะดิ Give me beer
Give me a beer
เฮ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยเห็นไหมฉันบอกแล้ว ตัวหนังสือในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นตามฝาผนังหรือว่าตามรูปต่างๆเนี่ยสามารถพูดได้แล้วมันจะมีแบบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
action อะไรบางอย่าง
ฉันอยากลองคำเนี้ย Give me a money
เฮ้ย มันคงไม่มีเงินให้แกหรอกนะ
ฉันอยากได้จัง
เอาล่ะถ้าพวกเราพร้อมแล้ว
เอามันนี่
เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านร้างกันดีกว่า มันเป็นบ้านแห่งพิธีกรรมนะคะ บอกเลยว่าความหลอนระดับ10เอาล่ะทุกคน หยิบของมีค่าของทุกคนให้พร้อม สิ่งที่เราจำเป็นต้องเอาไปนะนั่นก็คือไฟฉายแล้วก็เครื่องสำหรับวัดผีต่างๆนะคะผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคุยผี เครื่องวัด EMF หรือว่าจะเป็นนี่ไม้กางเขนสุดยักษ์ใหญ่ของฉัน
ฉันถามหน่อยดิข้าวเกรียบว่าว
เฮ้ย
ว่าไง
นี่คืออะไรนะ
ไม่ใช่ข้าวเกรียบว่าวนั่นมันเป็นเครื่องแบบเหมือนสามารถตรวจจับผีเป็นแบบโฮโลแกรมแบบล้ำๆไป
อ๋อ
เฮ้ย
เลย
อ่า
แต่เดี๋ยวนะ โฮโลแกรมแต่นี่มันยุค80
เอายุค 80 จะไปกลัวอะไรล่ะ ดูกล้องวิดีโอของเราซะก่อนเป็น iPhone
เออ
เออ
เฮ้ย
โอ้เป็นกล้องวิดีโอ
ไฮเทคเกิน
โอเดสี่นะ
แน่นอน เอาละครับผมหยิบอุปกรณ์ไปให้พร้อมนะ ถ้าใครมือว่างเนี่ยเอาพวกแบบว่าที่สำหรับวาดรูปผีไปด้วยนะคะผม เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องวางอุปกรณ์ให้เร็วที่สุดก่อนที่ผีจะมาล่าเรา
ไปหนึ่ง
โอเคครับ
ต้องไปหาห้องก่อนห้องผีห้องไหน
เดี๋ยวนะพวกนายไปทำอะไรมาค่าสมองนายลดโอ้โหฉันลดน้อยสุดเลยฮะ94
ไป เฮ้ยหัวภาพเลยเหรอแสดงว่าผีตัวนี้อาจดุนะเนี่ยไป
เออ
มันปกตินะ
ดูพี่ไม้ดิเหมือนไปบวชมา
เป็นบ้านะครับผม
หัวนายเขียวอะแบบคอเขียวเลย เอาล่ะครับแล้วนี่ก็คือบ้านที่พวกเราจะไปหากันนะฮะ
แล้วบวชเสร็จฉันก็ย้อมผม
เปิดเข้าไปด้านในบรรยากาศสุดหลอนยังคงเหมือนเดิม เปิดไฟดีกว่านะ
เปิดให้แล้วครับ
โอเค
เราจะเริ่มจากชั้นบนก่อนไหมเพราะว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นชั้นที่เจ้าของบ้านบอกว่าเคยเห็นผี
อื
ลอง
ม
โอ้โหบรรยากาศ ดีมาก เฮ้ยตรงนี้มีคำพูด
ครับ
smile
Smile เอ้า
สมายเฮ้ย
อุ้ยมันถ่ายรูปเราด้วย
ถ่ายรูปเราไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยผีมันอาจจะอยากเห็นหน้าเราก็ได้นะ
ไม่
แล้วดูในบ้านหลังนี้ดินี่คือห้องทำงานของเจ้าของบ้านนะครับ เขาหนีออกจากที่นี่ไปเพราะว่า
อุ๊ยมันออกไปได้ด้วยอ่ะ
เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้ มันมีผีอยู่ในบ้านหลังนี้เยอะมากเอ้ย มีเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านก็บอกว่าเขาอะเคยเห็นดวงวิญญาณจากหน้าต่างบ้านข้างๆด้วยนะแต่ว่าวันนี้ดวงวิญญาณอาจจะไปตลาดสดเลยมองไม่เห็น
อืม อุ้ย
เสียงอะไรอะข้างในอะ
ไปทำอะไร
ไม่รู้
มีคนเลื่อนโต๊ะ
จริงเหรอ
ขวามือ
ใคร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 
ห้องนู้น
ฉันกำลังดูอยู่เฮ้ย
มาห้องนี้
ฉันได้ยินเสียงปิดประตูด้วยอะ ฉันกำลังเอาแมลงสาบนะในการวัดตรวจจับผี
ฉันเอาที่อุณหภูมิมา
ตรงไปเลยห้องขวามือ
ฮัลโหล
เข้าไป
ฉันวัดอยู่ฉันวัดอยู่
เฮ้ย
ฉันวัดอยู่ฉันวัดอยู่
EMF 4 EMF 4 เลย
อะไรอะไร <gasps> ห้องนี้เหรอเฮี้ยนเกิน
วัดก่อน
อุ้ย ห้องแต่งตัวมีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย
ขโมยได้ไหม
ฉันว่าเราลองวัดอุณหภูมิก่อนนะ อุณหภูมิห้องนี้เป็นไงครับ
15
อยู่ที่20 15
ฉันไม่แน่ใจว่ามันคือห้องนี้หรือว่าเป็นบริเวณทางเดินเพราะว่าเมื่อกี้ EMF ขึ้นมา4
อุ้ย
เอ้ย2เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆกับแก้วแตกอะ ผีกำลังทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างอยู่กับห้องนี้
โอ้ เฮ้ย มาดูในห้องมาดูในห้องนี้ห้องอุ้ย
ทำไม
อะไรอ่ะ
ในห้องน้ำมันมีเขียนอะไรบนกระจกไม่รู้ด้วยไปดูดิ
อะไรอ่ะ
อุ้ย มันเขียนว่าอะไรอะ brush
Bloody Mary อุ้ย
อุ้ย
brush แลเหรอ
มีเส้นอะไรไม่รู้ออกมาจากก๊อกน้ำ
แสดงว่าผีในบ้านนี้อาจจะเป็นผีผู้หญิงเหรอ
อยู่ห้องนี้พี่อุณหภูมิเหลือแค่10
ฉันรู้จักนะแต่ว่าในนี้มันไม่ได้บัดดี้เลยอะ
มันเจือนจางไงมันมีเส้นผมโผล่มาเนี่ย
อุณหภูมิเหลือ 10จริงพี่เมื่อกี้
10แล้วนะ
ต่ำลงมากว่า10แล้ว
เฮ้ย
ห้องนอนก็10แสดงว่าอยู่ห้องนี้แหละทั้งหมดเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนมีเสียงอะไรเคลื่อนที่ในห้องนี้อะ
ห้องนอนก็10ครับ
ห้องนี้ห้องนี้
โอเคตอนนี้พวกเราเอาของที่จำเป็นวางไว้ก่อนนะ
แจงขอลองคุยกับผีได้ไหม
ได้ทุกอย่างคุยเลย
Where are you
ขอส่องไฟเลย
ไม่ได้อะมันไม่ตอบสนองพี่เราออกไป อยู่หน้าห้องได้ไหมแต่แจงลองคุยให้แต่พี่ห้ามทิ้ง
Bloody Mary
โอเคได้เดี๋ยวฉันถือไม้กางเขนรอนะ
แจงนะ โอเค
พี่กิตไปพวกเราออกไปอยู่หน้าห้องเราปิดประตูให้จุ๊บแจงคุยคนเดียว
โอเค
เอลงไปเอาของ
เฮ้ยรอด้วยดิ Where are
อ้าว
ไม่คุยอ่ะ
you
ชัวร์เลย 100%
What do you
ไม่เงียบเลยอ่ะ
เป็นไง
มันตอบพี่
What do
มันตอบว่าอะไรอ่ะ
มันไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ลองคุยดู
สีฟ้าใช่ไหม
ไปออกหน้าห้องออกไปหน้าห้อง
อุ้ยอะไรอ่ะ มันล็อกผมมันล็อกผม
เฮ้ยควันออกปากควันออกปาก
มันออกปากเลย
เฮ้ย
What do you want?
มันออกปาก
ไปออกหน้าห้องออกหน้าห้องให้พี่แป้งคุย
Freezing freezing freezing
เฮ้ยเฮ้ย
ผีเด็กผีเด็กผีเด็ก
อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ปีศาจ
โอ้โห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 ผีปีศาจเด็กน้อย
มาจริงว่ะ
What do you want?
พี่กินออกมาปิดประตูด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเกเลื่อนเกเลื่อน
โอ้โหโอ้ โห
Where are you?
Give us a sign
ไหนต้องเข้าไปพูดในบ้าน
เฮ้ยมันมาตอบ
พี่เจนจะบอกว่าอุณหภูมิมันลดมาเหลือ0แล้วนะ
เฮ้ยงั้นเราตอบคำถามก่อนดีกว่าตอนนี้สิ่งที่เราได้คือเป็น Freezing กับ Spirit Box ผีที่เราเจอก็จะเป็น
ใช่ครับ
Hantu Myling Ghoul แล้วก็ Abandon นะทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับความหลอนที่สุดก็คือตุ๊กตาที่อยู่ในห้องนี้น่าจะเป็นห้องเลี้ยงเด็กนะ
อุ่น นี่มัน คืออะไรเป็นห้องของมาเรียรูมเหรอ
เออ
ใช่มาเรียดูม
มาเรียรูม มีอะไรไหม
ไปเรียกเขาทำไม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้าอุ๊ยโอ้ย
แสงไฟแตก
แตกแล้ว
เข้าไปด้านในกัน
มาเรียรูม ไม่มีอะไรมาเรียไม่อยากพูดกับเรา
นี่ห้องอะไรอะ
ห้องนอน
โหแล้วดูห้องนอนดิมีไม้
อุ้ยห้องนอนใครเนี่ย
อุ้ย
กางเขนติดรอบๆเลยแสดงว่าเจ้าของบ้านน่าจะกลัวมากนะเนี่ยดูดิ
โอ้อ้าว
อืมพี่หนังสือมันมีตัวอักษร
ขยัน
เขียนว่าอะไร Jubjang
Limbo Limbo Limbo
Limbo
Limbo
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
Limbo
อุ้ย
โอ้ยยา
ทางลับเหรอ
อุ้ย
โอ้โหทางลับมีทางไม้กางเขนแล้วก็กระดูกแขวนอยู่เต็มเลยอ่ะดูตรงกำแพงดิ
เฮ้ย We will come for you เขาจะมาหาเรา
มาหาใครอ่ะ
เราไม่ใช่เขาคนเดียวนะ
วี
We will come for you
พวกเรา พวกเราจะมาหา
แสดงว่าผี ตัวนี้น่าจะ
We will come for you
เดี๋ยวนะฉันว่าบรรยากาศข้างหลังมันดูแปลกๆเหมือนมีใครแบบจดจ้องเราอะ
ก็ถ้ามีใครคำมาตรงเนี้ยเราก็หนีไม่
We will come for you สงสารเนาะดีนะฉันไม่ได้ชื่อยูใครชื่อยูก็รับไปแล้วกัน
พ้นแหละ
เออเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราชื่อยูเพื่อน
อยู่ไง
เออ
ในกลุ่มเรา
ว้าย
โอ้โห
โอ้โห We will come
พวก
เสียงหัวเราะ
for you
เราจะไป
ด้วย
จริงๆ
หาแก
มีเสียงหัวเราะด้วย
<laughs> โอ้โหมาหาดีๆก็ได้ไม่ต้องเอาไม้กางเขนร่วงกราวมาแบบนี้ เอาไงต่อดีอะ
My God กลับขึ้นไปห้องผีไหม
ไม่รู้อ่ะ
ได้ฉันว่าเราทัวร์บ้านนี้เต็มที่แล้วล่ะ
อุ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผี
อะไรอะ
ยายผียาย
ผมไม่เห็นคุณเห็นคนเดียวอะ
อะไรอะ
มันเป็นผียายที่ใส่หมวกแบบว่าสมัยก่อนอะมันอ้าปากใส่ฉันเป็นผียายปากเหม็นฉันว่าพวกเราควรที่จะเอาของป้องกันตัวไปด้วยนะสติพวกเราเหลือเท่าไหร่ละ
ผมไม่เห็น โอ้ยเยอะอยู่ครับ80
70 80ฮะ
โอเค งั้นเรายังไม่กินยาเพราะว่ายาของเรามีแค่ 4ขวดเท่านั้น
ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ
อืม
เอาล่ะอาจจะเหลืออีกแค่เบาะแสเดียวเท่านั้นนะฉันคิดว่าเราควรจะหา1คือรอยนิ้วมือ
จะเอาเครื่องโฮโลแกรม
เนี่ยผมเอาถือไปแล้ว
และ 2วาดรูปไม่ก็ EMF ฉันทิ้งเครื่อง EMF ไว้ข้างในด้วย
เข็มทิศนี่ใช้ยังไงนะ
ที่วาดรูปผมไปส่องครับผมกดคลิกคลิกค้างแล้วมันจะส่องใช่ไหมจุ๊บแจงก็ไปส่องเลย
โอเค
ใช่
เจอรอยนิ้วมือครับเจอรอยนิ้วมือครับรอยนิ้วมือ
ไหนขอดูหน่อย
ตรงไหนฮะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้รอยนิ้วมือครับ
<gasps> จริงด้วยตรงประตูเลย
โอเคกูครับผม
โอ้แล้วมันอยู่ในห้องเด็กพอดีอะแสดงว่าอาจจะเป็นผีเด็กจริงๆนะ
ใช่
โอเคเท่ากับว่าเบาะแสสุดท้ายคือรอยนิ้วมือจะเป็นผีกรูครับและเมื่อเราตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องกลับไปดูในรถว่าผีตัวนี้ใช้อะไรในการปราบมันได้บ้าง
อุ้ย แป้งผีตัวนี้มัน มันจะฟังเราแล้วมันจะคุยกับเราอ่ะแล้วมันจะบอกว่าคำที่เราพูดออกไปอะสำคัญมากถ้าเราทำผิดคำสัญญามันจะฆ่าเรา
เอาจุ๊บแจงไปจุ๊บแจงตอนไปคุยกับมัน
เฮ้ย จุ๊บแจงอะ ถามชื่อ
ให้คำสัญญาอะไรเปล่า
คุยกับมันเปล่า
มันก่อนหน้านั้นน่ะแล้วก็ถามมันว่ามันต้องการอะไร
เอา
เห็นไหมล่ะจุ๊บแจงต้องให้มันตามที่มันต้องการเลยชีวิตจุ๊บแจงอะ
เขาบอกว่าจุดอ่อนผีตัวนี้คืออย่าไปคุยกับมันเยอะจุด
ไม่ให้
อ่า
อ่อนอย่าไปคุยกับมันเยอะ
เอาชิบหายแล้วแจงก็ตายดิ
โอเค เอาไอตัว Ectoplasma Glass นะครับผมไปหาช่วงเวลาที่ผีตายครับ
โอเค งั้นเราช่วยกันหาเลย
ดูกับจุ๊บแจงอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งให้แป้งไป
นี่อยู่ที่แจง
เมื่อกี้อันเอามาสามอันใช่ไหม
มา
เอามาสอง
พี่ไม้ฝึกท่านี้ไว้นะ
ผมจะเอาไปเคาะหัวมัน
พี่ไม้ถือไม้กางเขนใช่ปะแล้วพอผีมาก็อิอิอิอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เอาไปยีมันเอาไปยีมัน
เออยีมัน
ไปยี
ฉันได้ทำการตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วเราสามารถดูพื้นที่แต่โอ้เอ้ยเดี๋ยว ทำไมอยู่ดีๆชั้นล่างมันของมันกระจุยกระจายแบบนั้นน่ะ
โอ้ทำไมเละเทะจังออกไปแป๊บเดียวนั้นเนี่ย
นั่นน่ะดิ
มันโยนของ
เฮ้ยมันโยนของขนาดนี้เลยเหรอ
โยนกระจายเลย
หรือว่ามันมีอีเวนต์อะไรที่นี่หรือเปล่า ฉันจะลองหาเวลาดูนะ ในห้องนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งเวลาการตายของ ผู้เสียชีวิต
ไอ้เครื่องส่องอีกอันนึงอยู่ไหนอะอยู่ที่ใครอะ
ผีตัวนั้นอะ
อยู่ทำไม
ฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนั้นอะ
พี่ไม้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ด้านล่าง
ที่ไหนที่ไหน
เอาเจอแล้วเหรอ
ห้องน้ำ
เฮ้ย
245
เนี่ยนะ
เออ
อ๋อ 02:45
02:45
02:45
โอเคเยี่ยม ถ้าเราได้เวลามาแบบนี้แล้วเราจะต้องทำการปรับเวลาในบ้านหลังนี้เพื่อให้เป็นเวลาเดียวกันกับผีที่ตายมันจะได้ทำการผนึกวิญญาณ
อืม พอปรับ
อ๋อ
พอปรับเวลาปุ๊บเนี่ยผีก็จะรู้ตัวว่าตายแล้วมันก็จะไปไง
อ๋อโอเค
ไปไหม
เอาไปเพื่อนกี่ก็ได้
เอาละครับตอนนี้เราได้ทำการ
เอ้ยมันปิดประตูมันปิด
ส่ง เฮ้ย
พี่กิต
ประตู เอ้ยผมหนีขึ้นมาข้างบนผมหนีขึ้นมาข้างบนแล้ว
เฮ้ยไฟ มันขยับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเป็นตัวเป็นตน
ผมวิ่งเป็นตัวเลย
มันวิ่งมาหน้าบ้าน
พี่กิตระวังพี่กิตวิ่งลงมาพี่กิตวิ่งลงมา
โอเคโอเค ไอ้มันตามมาไหม
เฮ้ยมันแสงไฟมัน
หายไปแล้วหายไปแล้วพี่
หายไปแล้วนะ
ออกได้แล้วพี่กิตมาออกมาออกมา
เอามันหายไปแล้วเหรอ นี่แหละ
เฮ้ย
อุ้ย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
คือมีหลายผีอยู่ในบ้านหลังนี้จริง
ผีไส้กรอก
โอ้
ๆนาฬิกานะทุกคนลองดูซิว่าในห้องนี้มีอะไรที่เป็นแบบนาฬิกาไหม
มาอีกแล้ว
อะไร
ผี
อะไรอะเฮ้ยโอ้โหมันขึ้นมาเป็นตัว
เฮ้ยโอ้โห มาเป็นตัวเป็นตน
อ้าวิ่งมาแล้ว
ไปพี่กิตไปพี่กิตไปพี่กิตไป
หนี
วิ่ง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 จุกจุกจุก พี่ไม้มาตามฉันพี่ไม้มาตามฉัน
วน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 
ฉันวนอยู่
อยู่กับพี่กิต
มันอยู่ไหนกันเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยฉันลงไปข้างล่างฉันลงไปข้างล่าง
ลงมาข้างล่างเร็วเจอพอดีเลยเจอนาฬิกาแล้วเร็วพี่
โอ้ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคปิดประตู
ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยปิดประตู
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่เข้ามา
หายแล้วพี่มันหายแล้ว
เฮ้ยทำไมเสีย
หายไปแล้ว
งมันยังดูหลอนๆอยู่อะ
หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอเคไหนๆฉันก็ลงมาห้องนี้แล้ว โอ้ย เปิดไฟก็แตก
มาห้องนี้ห้องนอนนี่ห้องนอนมีนาฬิกา
ฉันกำลังปรับอยู่
โอเคงั้นฉันไปอีกเรือนเลยนะ
02:00 45 4 30 40โอเค
เคเลย
โอเค
ถ้ากับว่าตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
เรียบร้อย
ไม่รู้ว่ามีกี่เรือนด้วยนะนาฬิกาเนี่ย
แสดงว่า
เฮ้ย
ไม่เออ
เฮ้ยอะไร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 อะ โอ้โห
จูออน
ป้าผีจูออนผีจูออนจูออน
บ้าเอ้ยโคตรน่ากลัวเลย
จูออนผี ผมเจอนาฬิกาข้างบนผมปรับเลยนะ
เป็นไร
ป้าปากเหม็นอยู่ดีๆก็มาแห่ฉัน
<chuckles>
ตี 2:45นะ
โอเค
ตอบเลยพี่กิต
เดี๋ยวไอ้อย่าเพิ่ง
เอา
ไม่ เรายังไม่ทำพิธีเลย
พิธีอะไรอ่ะ
มันวิธีอะไรเนี่ย
เธอจะทำพิธีสวดส่งวิญญาณฉันอุตส่าห์จะจุดเทียนแล้วก็เดินรอบโต๊ะ
โอ้โห
เอาผมก็นึก แล้วคุณไม่บอกผมก็นึกในเกมโว้ย
พิธีอะไรวะเนี่ย
เนี่ยนายสวดส่งวิญญาณเลยเนี่ยนายจุดเทียนแล้วเดินอยู่คนเดียวว่าเรากลับบ้านปะ
เร็วมาก
<chuckles>
เฮ้ยถือว่าระฆังเมื่อกี้เนี่ยน่าจะส่งวิญญาณกลับไปยังโลกหน้าแล้วล่ะทุกคนโห ทำไมไม่ปล่อยให้จุ๊บแจงตายอะพี่กีด
เอ้า นายรู้ไหมนายรู้ตัวไหมว่าตอนที่นายวิ่งลงไปข้างล่างตอนที่นายหนีมันน่ะ
เอา
นายลากมาหาฉัน
เออ เอาเหรอ
เออ
โทษที โอเคไปผู้คนไป
บ้านกับบ้านเก็บของเก็บของ
ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้ว
มันรู้ตัวแล้วว่าตาย
ถือว่าการทำพิธีเสร็จสิ้นการสวดส่งวิญญาณในบ้านร้างแห่งนี้เป็นไปอย่างสันติ
พี่ ดูป้ายตรงนี้ดิผีมันมาดูดิไฟกระพริบ
อะไร ไหน
ไฟมันดับหรือเปล่า
โอ้จริงด้วยจริงด้วยมันกระพริบกระพริบ
หลอดมันขาด
ไซโคลน
มันกระพริบเพราะฉันเอง
จุดที่จุด
เพื่ออะไร
<laughs> กลับบ้านกันดีกว่ามาดูซิว่าพวกเราจะได้เงินกันไปเท่าไหร่ Let's go
ยาฮู จะตอบถูกไหมนะ
ขอส่องหนวดนาย
เย้
เอถูกต้องครับ
วู้ฮู้
ในครั้งหน้านะคะพวกเราเนี่ยจะเก็บเลเวลจนไปถึงบ้านหลังต่อไปเลเวล10ครับผม
เฮ้ยอยากไป
มันเป็นโรงพยาบาลร้างและ coming soon นะคะเขาบอกว่าจะมีบ้านญี่ปุ่นมาด้วยคิดสภาพดิถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีบ้านญี่ปุ่นมาแล้วแบบเป็นผีแบบแนวจูออนจูออนอย่างเงี้ยคงน่ากลัวน่าดูเลยนะ
โอ้
มันเป็นไอ้นั่นไงปีศาจซูชิ
ทุกคนเนาะ
ยังเจอไม่เข็ดอีกเหรอจูออนอะ
อะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
Give me beer.
อ๋อ